สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตเรื่องการทำ Youpik ของผมนะ หลังจากที่ผมเคยสมัครไปประมาณเมื่อเดือนสิงหาประมาณต้นเดือนนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ ไม่ได้สนใจอะไร แต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมมีเวลามากพอที่จะกลับมาทำมันเต็มตัวละ หลังจากที่เมื่อก่อนแบบลองสมัครเล่นๆนะครับ แล้วก็ทำงานไปด้วย แต่ตอนนี้ผมคิดว่าทางนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของรายได้ของผมเนาะ ผมก็เลยจะมาทำมันจริงๆจังๆ โดยเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย ผมก็อยากให้ทุกคนมาลองทำไปพร้อมกับผมเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วเราจะโตไปด้วยกันได้ทางไหน แล้วเรามาช่วยกันยังไงได้บ้างครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้าแอปนี้เลยเนาะ ก็โหลดได้เลยครับที่ Google Play Store ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าให้ดู เนี่ยโหลดได้ที่ถ้า Android ก็ Play Store ครับ แล้วก็ search ได้เลยว่า Youpik ครับ YOUPIK ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ แต่ผมดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยกดเปิดได้เลยเนาะ พอเปิดไปนี่คือหน้าแรกของมือใหม่ที่ยังไม่เคยเขาเรียกว่าอะไร ไม่เคยเข้าเลยเนาะสำหรับมือใหม่ก็กดตรงนี้ครับ ลงทะเบียนครับ แล้วก็กดไป ทีนี้ก็เราสามารถเลือกลงทะเบียนได้ทั้ง3ทางครับ ทางเบอร์มือถือ ทาง Facebook และทาง LINE ครับ สะดวกทางไหนเลือกเลยครับ เลือกทางนั้นได้เลย ของผมอ่ะ เดี๋ยวผมจะทดลองกับที่ผมเคยสมัครไว้แล้วเนาะ ผมเคยสมัคร LINE ไว้แต่ยังไม่ได้ซื้อ Youpiker เนี่ย ผมเข้าไป แล้วผมก็กดตกลงครับ นี่ครับ หน้าตาของแอปมันก็เหมือนแอปช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไป แต่ข้อดีของมันคืออะไร คือที่ไม่เหมือนกับแอปช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปเลยนะ คือเราซื้อของเราได้เงินคืนครับ อันนี้เน้นย้ำเลยนะ ซื้อของได้เงินคืนฮะ แต่แอปอื่นซื้อของไม่ได้เงินคืนนะ อันนี้ซื้อของได้เงินคืน อันนี้คือข้อ1 ข้อ2 ขายของ ไม่สิ ต้องใช้คำว่าแชร์ เราแทบจะไม่ต้องขายอะครับ มันขายของมันอยู่แล้ว แชร์ได้เงินฟรี แค่นี้ มีหลักการอยู่แค่นี้ครับ มาอันดับแรกเราต้องสมัครเป็น Youpiker ก่อน คือเรากดตรงนี้ครับ ตรงกลางเนี่ย กดไป ปึ๊บ นี่ครับ ช่วงนี้มีโปรด้วยนะ วันที่8ถึง11 เท่านั้นครับ โปร อ้าว กดผิดอีก โปรเขาเรียกว่านี่ ปกติอะครับ เป็น Youpiker ต้องสมัคร 999 นะ ตอนนี้ 8-11 เนี่ยครับ แค่ 499 ก็สามารถเป็นสมาชิกได้แล้ว แต่เราไม่ได้จ่ายตังค์ฟรีๆนะ มันเป็นสมาชิกโดยการเลือกซื้อของครับ นี่ดูความแตกต่างครับ ความแตกต่างระหว่าง Shopper กับ Youpiker Shopper คือนักซื้อปกติครับ ซื้อของได้เหมือนกับแอปอื่นๆทั่วไป แต่ไม่ได้อะไร แต่ถ้าเป็น Youpiker ครับ ซื้อของได้เงินคืน นี่ แชร์ได้ค่าคอม นี่ อย่างที่ผมพูดไปตะกี้ครับ มันจะมี2ปุ่มให้เลือกเนี่ย ซื้อกับแชร์ แชร์ แล้วมีคนมาซื้อ เราได้ค่าคอมเลย เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เราแค่แชร์ลิงก์ให้คนอื่น ถ้ามีคนมากดซื้อ เราได้ตังค์ แค่นี้เลย หลักการมีแค่นี้ครับ ง่ายๆ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกวิธีว่าเราจะไปแชร์ที่ไหน ที่ผมบอกว่าผมทำไว้อะ ได้ตังค์เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ที่แชร์ แล้วก็วิธีสมัครง่ายๆครับ ง่ายๆ นี่ครับ แค่ซื้อสินค้าที่เป็น Youpik Choice ครับ ในหมวด Youpik Choice อะไรก็ได้ครับ นี่มีตั้งแต่พวกราคา 999 อย่างที่บอกตอนแรกเนาะ แต่ตอนนี้มันมีโปร 499 มาดูครับว่าสินค้าหมวด 499 มีตรงไหนบ้าง ให้ทุกคนไปตรงนี้นะ หน้าหลักนะครับ แล้วก็เลื่อนลง เลือกตรงนี้ครับ นี่ ชวนเพื่อนช็อป 499 Youpik Choice กดเลยครับ ปึ๊บ นี่ครับ ตอนนี้ 499 มี3ตัวครับ มีพัดลม มีกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ แล้วก็มีเครื่องหนีบผมครับ อ๋อ แล้วมีอีกครับ มีอะไรเนี่ย ก็ทุกคนลองเลือกดูแล้วกัน ว่ามีอะไรบ้างเนี่ย 499 เนี่ยคือหมวด Youpik Choice ทั้งนั้นเลย อาจจะไม่ใช่ 499 ก็ได้นะครับ 599 699 นี้ก็ได้นะครับ ในหน้านี้คือได้ทั้งหมดเลย ก็เลือกดูสิ่งที่อยากได้นะครับ แล้วก็ซื้อไป แล้วก็สามารถเอาสินค้าไปแชร์ได้เลย นี่นะครับ ทุกคนก็มาซื้อสินค้าในหมวด Youpik Choice นะครับ เนี่ย ในหมวด Youpik Choice ก็คือเลือกสินค้าที่เราอยากได้นะ อะไรที่ไม่อยากได้ไม่ต้องซื้อครับ เนี่ย เราอยากได้อะไรเราซื้ออันนั้นครับ สิ่งที่มีประโยชน์กับเราเนี่ย เครื่องปั่นน้ำผักผลไม้เนี่ยแนะนำ หรือเราอยากได้อะไรก็ลองดูครับ มาลองดูตรงนี้ แล้วก็พอซื้อปุ๊บ เราก็สามารถเป็น Youpiker แล้วเราสามารถแชร์สินค้านั้นให้คนอื่นเขามาซื้อแล้วเราได้ค่าคอมแค่นี้เลยครับง่ายๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่ผมสมัครเป็น Youpiker แล้วมันจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา เนี่ยครับ หลังจากที่ผมใช้ ตะกี้ผมเปลี่ยน ID เนาะ ID ที่เป็น Youpiker เนี่ยครับ ของผมตอนนี้เงินที่เข้ากระเป๋าผมทั้งหมดนะ 368 บาท แต่ผมไม่ได้ขายนานแล้วก็เลยไม่มีมูลค่าการสั่งซื้อเลย ไม่มียอดขายเอาง่ายๆ ไม่มีค่าคอมสำหรับวันนี้ นี่คือรายได้ของผมที่ผมแบบว่าทำขำๆอ่ะ เอาง่ายๆว่าขำๆเลย ผมมีลูกค้า ทั้งหมด 11 คนเอง เนี่ย ลองคิดดูถ้าสมมุติมีลูกค้าสัก1,000 คนหรือเท่าไหร่เนี่ย ผมจะมีเงินเท่าไหร่เนี่ย ไอ้นี่แค่แบบลูกค้า 11 คนเองนะ แค่นี้เลย แล้วก็มี Youpiker ที่สมัครเข้ามาเนี่ยอีก1คน Youpiker 2 คนก็คือ Youpiker ของผมเนี่ยเขาไปหามาได้ แค่นั้นเลยครับ แล้วก็เนี่ยเวลาการแชร์นะ ง่ายๆครับ ไปที่หน้าหลักนะ หน้าหลัก ปึ๊บ แล้วก็มีสินค้าเยอะแยะนะครับ อยากแชร์อะไร เลือกเอาเลยครับ สมมุติผมอยากขาย เสื้อตัวนี้ก็สวยนะ ผมอยากขายเสื้อตัวเนี้ย ดูนิดนึง ดูนิดนึง แนะนำนิดนึงครับ ถ้าอยากได้เงินเร็วๆ เทคนิคอยากได้เงินเร็วๆ แนะนำนิดนึง คือดูตรงสินค้าจากต่างประเทศหรือเปล่า ถ้าเป็นสินค้าจากต่างประเทศ ไม่แนะนำให้ขาย เพราะรอนานครับ กว่าจะรอจะได้เงิน ถูกไหม เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันรอนานเท่าไหร่ ลองกดซื้อเลยนะ ปึ๊บ ลองกดซื้อเลย นี่ ลูกค้าจะได้ของวันที่ 19 ถึง 20 วันนี้วันที่ 10 รออีก 9 วันนะครับ กว่าเราจะได้เงิน ซึ่งนานเกินไป ผมไม่แนะนำ ผมให้แนะนำหาของที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ต้องต่างจากต่างประเทศ ลองหลุยวิวนี่ ต่างประเทศอีก ลองหาที่เป็นประเทศไทยครับ จักรยาน สมมุติขายจักรยาน เน้นย้ำนะว่าเราไม่ต้องส่งของนะ เราไม่ต้องแพ็คของ เราไม่ต้องส่งของทางทีมงานเขา ทางร้านค้าเขาส่งเอง เราแค่แชร์ลิงก์ อย่างที่บอกเน้นย้ำว่าแชร์ลิงก์อย่างเดียว อันนี้เราสามารถส่งได้เลย เอ้ย เราสามารถสั่งให้ลูกค้าแล้วก็ส่งได้เลย แล้วถ้าสมมุติมีคนซื้อจากลิงก์ที่ทุกคนแชร์ไปนะ เราจะได้ค่าคอมเนี่ย 92 บาท จุด 99 แต่ยังไม่หมดแค่นั้น ถ้าเกิดว่าเราขายจักรยานคันเนี้ย แป๊บนึงนะ เราขายจักรยานคันเนี้ย ไม่ใช่ในราคา 2,490 แต่เราขายในราคา สมมุติเราขาย 2,900 ถ้วนเลย เราจะได้กำไรอีกเท่านี้นะ นี่ ลบ 2490 เราจะได้กำไรอีก 410 บาท อันนี้คือกำไรที่เราได้เพิ่ม ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้แชร์ลิงก์ไปเฉยๆนะ เรามีการบวกราคาเข้าไปเนี่ย เราก็จะได้กำไรเพิ่มจากการขายตรงนี้เลย ค่าขนส่งลูกค้าทุกคนจะบวกหรือไม่บวกก็ได้เนี่ย ถ้าสมมติค่าขนส่งนะ มันจะมีค่าขนส่ง อันนี้ค่าส่ง 79 บาท นะครับ 79 บาท เราจะให้ลูกค้าจ่ายหรือเราจะจ่ายให้ลูกค้าก็ได้ถ้าเราบวกไปแล้ว อ่ะต่อมาผมจะสาธิตผมจะให้ดูดีกว่าว่าที่ผมไปโพสต์เล่นๆนะไม่ได้แบบจริงจังอะไรเลยนะ มาดูกันว่ามีคนทักเข้ามามากน้อยแค่ไหน ผมโพสต์ใน Marketplace นะ เนี่ยครับ เนี่ยดูสิ่งที่ผมโพสต์ ผมโพสต์ไปแบบขำๆอ่ะไม่ได้อะไรไม่ได้จริงจังอะไรเลย เนี่ยเสื้อนาฬิการองเท้า เนี่ยคือคนที่ทักเต็นท์ก็มีคนทักนะ นี่ดูตัวอย่างของผมกระเป๋า นี่คือสิ่งที่ผมได้มา ผมโพสต์ไปแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาสอนวิธีการโพสต์นะว่าโพสต์ยังไง นี่ มีลูกพอโพสต์ปุ๊บมีคนทักมาเราก็คุยตามปกติ เราก็คุยตามปกติครับ ดูว่าลูกค้าเขาอยากได้แบบไหนเราก็ส่งรูปให้เขาดูรูปอ่ะเดี๋ยวมันจะมีดาวน์โหลดอะไรหมดเลยเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะสอนวิธีดาวน์โหลดรูปวิธีแชร์สินค้าเอาง่ายๆสอนวิธีการเอาของไปขายอ่ะ มีรูป โอน ปึ๊บปึ๊บ ผมขอที่อยู่เพื่อเช็คค่าขนส่งนะ เพราะว่าแต่ละจังหวัดก็ค่าขนส่งไม่เท่ากัน แล้วก็ผม confirm ออเดอร์กับลูกค้า ลูกค้าให้ที่อยู่ให้เบอร์มาเรียบร้อยผมก็ confirm ออเดอร์เลย ใบละ159ค่าจัดส่งเหมารวมทั้งหมดเลยนะ5ใบผมเหมารวมไปแค่50 บาทแต่จริงๆแล้วอ่ะในแอป Youpik เขาคิดแค่35 บาทผมจำได้แม่นเลยเคสเนี่ย ปุ๊บลูกค้าโอนมา 1,400 นี่ ลูกค้าได้รับของแล้ว เขาบอกเขาจะส่งเรียบร้อย ลูกค้าสั่งไปวันที่ นี่เดี๋ยวนะลูกค้าสั่งไปวันที่ ดูจากวันโอนก็ได้วันที่10สั่งวันที่10นะ ได้รับของวันที่ เท่าไหร่อ่ะ14นี่ ก็ถือว่าเราไม่นานเพราะว่านั้นติดเสาร์อาทิตย์ผมจำได้อยู่ เนี่ยครับแค่นี้เราก็ได้เงินแล้วซึ่งเงินที่เราได้นะเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูว่าผมได้เท่าไหร่จากการสั่งซื้อรอบนี้นะ ลูกค้าจ่ายอ่ะรวมอ่ะ 1,400 หรอ 1,004 บาทแต่ต้นทุนของผมนะเดี๋ยวผมให้ดูผมยังอยู่เคสเนี้ย เดี๋ยวผมให้ดูต้นทุนของผมนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผมให้ดูต้นทุนของผม นี่คือต้นทุนของผมนะครับ122 บาท 5 ใบ มาลองคำนวณกัน122เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งครับ เอา 1,400ตั้งก่อน 1,000 กับ 4 บาท นี่คือที่ลูกค้าโอน ยอดที่ลูกค้าโอนนะ ส่วน122คูณ5มันเท่ากับ610 บาท แล้วมีค่าขนส่งอีก เอ้ยค่าขนส่งไม่คิดสิ อ๋อค่าขนส่งคิด35 บาท รวมเป็น645อันนี้645ลูกค้าโอนทั้งหมด 1,400 ลบ645กำไร359 บาทไม่หมดยังไม่หมดนะนี่คือกำไรจากการขายเฉยๆนะมีค่าคอมอีกนี่ค่าคอมชิ้นละ 4.56 4.56 คูณเข้าไป5ใบ ค่าคอมอีก22 บาท.8 เพราะฉะนั้น กำไรที่เราขายเคสนี้เคสเดียวนะ8 3ได้381 บาท จากการขายเคสนี้เคสเดียวผมได้ ค่าคอม381 บาท อันนี้ลองคิดดูนะแต่ค่าอันนี้คือค่าคอมที่เรา คือเขาเรียกว่ามันมีค่าส่วนต่างไงค่าส่วนต่าง อันนี้คือส่วนต่างที่เราเข้ากระเป๋าทันทีเลย แต่อันนี้คือมันจะอยู่ใน Youpik มันจะรอโอนให้เรา อีกรวมกันอยู่ในเนี้ยอยู่ในยอด300กว่าบาทเนี่ยครับ เนี่ยมันอยู่ในยอดเนี้ย ซึ่ง แสดงว่าผมได้เงินมากกว่า368นะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถทำได้ครับและเดี๋ยวผมจะกลับมาทำจริงๆจังๆเลยแล้วทุกคนลองมาทำพร้อมกันโตไปด้วยกันดูติดอะไรตรงไหนเดี๋ยวผมมีกลุ่มไลน์ดึงเข้ามาถาม มีพูดคุยกันช่วยกันแล้วเราจะไปด้วยกันเนาะยังไงขอฝากไว้ครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมมาบอกวิธีการเอาลิงก์การเอารูปการเอาไปโพสต์ขายใน Marketplace หรือแม้แต่ไปแชร์ง่ายๆหน้าเฟซเราก็ได้ครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าวันต่อๆไปผมจะได้เงินมากกว่า368ไหมเนาะวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ